สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปรับลูกนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีนะคะ ดาจะลงนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่ดีดาก็จะไม่ลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของก่อนที่ร้าน แต่ดาจะไม่ได้ถือเข้าร้านนะคะ เพราะว่ามันเป็นร้านมินิมาร์ทธรรมดา เดี๋ยวไปซื้อของที่ร้านแล้วก็จะแวะไปรับลูกเลยนะคะ ดาเลิกงานแล้วนะคะ เป็นเวลาพักผ่อน แต่ยังไม่ได้พักผ่อนดีเท่าไหร่นะคะ ต้องไปรับลูกก่อน เดี๋ยวมาต่อนะคะเมื่อกี้ แต่เราจะไปรอรับลูกสาวนะคะ น้อง Ava นะคะ น้อง Ava ขอทับไปทางลัด ที่นี่อากาศเย็นนะคะ หนาว ไปทางลัด คลิปนี้อาจจะไม่เยอะนะคะ อาจจะไม่มีสาระมากมาย ทุกวันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีบุ๊กภายในเที่ยงหรือบ่ายโมง ก็ดาจะปิดร้านบ่าย 3นะคะ เป็นประจำนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่มีบุ๊กดาก็ยังเปิดร้านอยู่นะคะ แต่ว่าก็ ดาก็เปิดร้านนะคะ แต่ว่าจะเลิกเร็วหน่อย จะใช้เวลาอยู่กับลูกมากขึ้น แล้วก็พาลูกไปแมคโดนัลด์บ้างอะไรบ้าง บางทีก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่า ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ เพราะว่าหนึ่งเราต้อง ถ้าจะพาลูกไปเที่ยวหรือว่าไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ย ดาจะไม่ค่อยพาไปนะคะ ที่นี่ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพก็สูงแล้วนะคะ ดาก็จะไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ ก็จะซื้อเฉพาะจำเป็นของที่เข้าร้าน หรือว่าของที่เขาขาดนะคะ แดดส่อง ที่นี่ก็บ่าย 3แล้วนะคะ น้อง Ava ก็จะออกมาประมาณบ่าย 3:15 ดาก็จะไปรอที่โรงเรียนก่อน ก็จะรออยู่ในรถประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะคะ เพราะว่าโรงเรียนที่นี่นะคะ ค่อนข้างจะเข้ม ถ้าไม่บ่าย 3:15 เขาจะไม่เปิดเกต ไม่เปิดประตูรั้วนะคะ ค่อนข้างดี safety นะคะ safety secure ดีนะคะ ดามาแล้วก็จะไปกลับรถก่อน แล้วก็จะหาที่จอด เพราะว่าเวลาออกไปแล้วรถเยอะนะคะ ดาก็จะ คือจะไม่มักง่าย <laughs> มักง่ายจอดตรงไหนก็จอดนะคะ ไม่นะคะ ต้องกลับรถคิดหน้าคิดหลังก่อน ดาก็ต้องไปกลับรถแล้วก็ ไปจอดในที่ที่สมควรจอดนะคะ ตรงนี้ทางนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเมื่อก่อนนี้ แต่เดี๋ยวนี้มีคนเข้ามาเยอะ ถ้าเรามาก่อนเราก็มาจอดได้นะคะ เนี่ยถึงแล้วที่จอด ดาก็จะรอลูกเลิกเรียนนะคะ รอลูกเลิกเรียน เมื่อก่อนนี้ดาเคยเห็นเขาขับรถตู้กัน ก็คือดาก็เคยคิดนะคะว่าจะออกรถตู้นะคะ แต่ว่ารถตู้ขนาดกลางนะคะ ขนาดเล็กนะ ดาก็เคยคิดนะคะ แต่เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับแรงเรา เพราะว่าตอนเนี้ยคือเมื่อก่อนนี้ดาย้อนกลับไปที่เมื่อสัก 4-5 ปีเนาะ ตอนช่วงโควิดเนาะ เป็นช่วงโควิด หรือว่าก่อนโควิดนี่แหละ ตอนนั้นน่ะ ดาก็เป็นลูกศิษย์วัดเนาะ แล้วก็ไปวัดเกือบทุกอาทิตย์ ตอนนั้นทำโรงงานนะคะ แล้วก็พอมีลูกแล้วก็ทำโรงงาน แล้วก็ทำโรงงานแบบว่า 3 คืน เข้ากะดึกนะคะ เข้ากะดึก เข้า 4 ทุ่มเลิก 6 โมงเช้านะคะ แล้วก็ดาเรียนไปด้วยตอนก่อน ตอนนั้นนะคะ เรียน ตอนนั้นก็เรียนเต็มเวลา เรียนเต็มเวลาแล้วก็ทำงานด้วย ทำไมดาถึงมีความรู้ก็เพราะว่าดาเรียนด้วยทำงานด้วยนะคะ ตั้งแต่อายุ 15 นะคะ ตั้งแต่อายุ 15 ตอนแรกคลิปหน้าคลิป ตอนแรกว่าเดี๋ยววันไหนว่างนะคะ จะมาคุยตอนอายุ 15 นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่า สัพเพเหระก่อน คุย เพราะว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างจะนานอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะจดไว้นะคะ แต่อยากจะจดไว้ก็เลยใช้เวลานานเวลา เพราะว่าเรามีประสบการณ์เยอะจากวันเวลาที่เราทำงาน แล้วก็ทำไมถึงได้มาอยู่จุดนี้นะคะ ดาก็อยากจะ เดี๋ยวนั่งเล่าให้มันดีๆนะคะ ก็คือย้อนกลับไปนะคะ ย้อนกลับไปค่อนข้างจะยาว ก็เลยยังไม่อยากเล่าตอนนี้นะคะ วันนี้ก็มารับลูกแล้วก็ รับลูกเสร็จ ก็เตรียมทำกับข้าว นี่คือหน้ากิจวัตรประจำวันนะคะ คือถ้าไม่มี book ต่อตอนเย็น ดาก็จะปิดร้านบ่าย 3 ถ้าไม่มี book ภายในเที่ยงนะคะ เที่ยงบ่ายโมงอะไรเงี้ย ดาก็จะปิดร้านบ่าย 3 โมง ทุกวันนะคะ ทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์จะเน้นนะคะ จันทร์ถึงวันศุกร์ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ไม่มี book นะคะ ดาก็เปิดร้านนะคะ ดาเปิดร้าน แต่ว่าดาก็จะอยู่บ้านนะคะ แล้วก็รอรับลูกค้า โทรศัพท์ลูกค้าจากโทรศัพท์นะคะ บางคนเขาก็ book ออนไลน์มา ดาก็จะทำอย่างนั้นนะคะ ทุกวัน แต่ก็จะแบ่งเวลาให้ลูกนะคะ แบ่งเวลาให้ลูก ก็คือว่าให้เขาได้เบรก ได้พักบ้าง ได้เล่นกับแม่บ้าง บางครั้งบางคราวนะคะ ส่วนที่อังกฤษนะคะ ที่โรงเรียนจะเคร่ง เขาจะไม่เปิดประตูรั้วนะคะ ถ้าไม่ถึงเวลาที่เด็กเลิกเรียนนะคะ ที่นี่จะเคร่ง แล้วก็คือถ้าก่อนเข้าก็คือตอนเช้านะคะ เขาก็จะไม่เปิดประตูนะคะ ไม่เปิดประตู ถ้าไม่ถึงเวลากำหนดนะคะ เราก็ถึงเวลาเราก็มานั่งรออย่างเงี้ย เนี่ยหลายคนนะคะ ก็มาก่อน เราก็จะมานั่งรอที่รถ ถึงเวลาใกล้ <coughs> ใกล้เวลาเราไปรับเราค่อยไปรับนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ เชิงจะร้อน เดี๋ยวรอให้ที่บ้านทำสวนให้เรียบร้อยแล้วดาจะเริ่มปลูกผักสวนครัวนะคะ ปลูกผักสวนครัว ดาซื้อพันธุ์ผักมาแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวพันธุ์ผักด้วยกัน มีหลายคลิปที่จะทำ ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้าโอกาสมากับ ถ้าโอกาสมา เราก็จะทำนะคะ ขึ้นอยู่กับโอกาสและสถานที่ทุกอย่างเข้ามาประจบกันนะคะ แล้วก็จะทำ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะ คุยกันธรรมดา แล้วก็ไม่มีความรู้อะไรมากมาย พอดีก็ดู ตอนที่ดาไปส่งลูกส่วนใหญ่ดาจะรอลูกเข้าไปโรงเรียนแล้วนะคะ กลัวมีเกิดเหตุอะไร เพราะว่าบางครั้งถ้าเราอยู่ในเมืองบางเมืองนะคะ ถ้าเราไม่ระวังก็คือมันมีเหตุนะคะ มีเหตุแบบว่าคนร้ายนะคะทำร้ายเด็กก็มีนะคะ เอามีดมาแทงเด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็มี เราก็ต้องคอยระวัง อากาศดี ตอนเช้าค่อนข้างจะเย็นนะคะ เริ่มจากอาทิตย์นี้น่าจะเริ่มอุ่นแล้ว ที่ร้านถ้าหน้าหนาวขึ้นมาทันที ถ้าหน้าหนาวมาทันทีแล้วที่ร้านจะเงียบนะคะ ร้านนวดไม่ต้องพูดถึง จะเงียบนะคะ นอกจากคนที่เขาต้องการนวดแก้อาการจริงๆ เขาถึงจะมานวดนะคะ หรือว่าปวด คนที่ปวดจริงๆ โอ้ ปวดจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ปวดแล้วเขาถึงจะมานวดนะคะ ไม่ เดี๋ยวเขาก็จะใกล้แล้วนะคะ คนที่ปวดจริงๆ เขาก็จะมานวด แล้วก็ถ้าคนไหนไม่ปวดเขาก็จะไม่ค่อยได้มา แล้วกลางช่วง 20 21 เนี่ย อย่าหวังเลยว่าจะมีลูกค้า ต้องพยายามโปรโมทเนาะนะคะ ลงโฆษณา แล้วก็ เดี๋ยวดาก็จะใส่คลิปใต้ด้านล่างอีกนะคะ คลิปนี้ดาก็จะใส่พินไปนะคะสำหรับใครต้องการนวดนะคะ แล้วเรามันก็จะดัน AI ก็จะดันมากขึ้น ดันร้านนวด ไอคลิปร้านดันเว็บไซต์ที่ร้านนะคะทำให้ดามีลูกค้าเพิ่มขึ้น นี่คือจุดประสงค์นะคะทำไมต้องออกมาพูดนะคะ ออกมาพูดเกี่ยวกับกิจการของเรานะคะ เพื่อโฆษณา เพื่อโฆษณาเพื่อให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้น เดี๋ยวดาอธิบายอีกทีหนึ่ง เวลาที่เรามองเห็นกับหน้าจอโดยตรงนะคะ ถ้ามีโอกาส โอเค เขาก็เริ่มไปกันละ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you. บ๊ายบาย.